สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและขออนุญาตเตือนก่อนรับฟังคลิปนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ท่านดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะและสำหรับท่านใดค่ะที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ได้เลยนะคะท่านจะได้เป็นคนแรกค่ะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีเมถุนท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะชาวราศีเมถุนทุกท่านคะในช่วงที่ดาวพระเกตุย้ายดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้างสิ่งที่แย่ๆจะหมดไปจากท่านหรือไม่มีโชคมีลาภบ้างหรือไม่มาฟังกันเลยค่ะดาวพระเกตุย้ายในครั้งนี้นะคะจะย้ายในวันที่ เก้า กันยายนถึงวันที่ สี่ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะในช่วงระยะเวลานี้จะเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นกับดวงชะตาของท่านท่านจะมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งในช่วงระยะเวลานี้นะคะเกือบเกือบสองเดือนนี้ท่านจะไม่ค่อยได้อยู่นิ่งๆจะมีอะไรให้ท่านได้ทำอยู่ตลอดเวลาต่อให้เป็นวันหยุดท่านก็จะไม่ได้อยู่เฉยๆไม่ได้อยู่นิ่งๆจะมีการเดินทางไปนั่นมานี่บ่อยขึ้นจะมีเหตุการณ์ให้ท่านต้องเดินทางไปนั่นมานี่บ่อยมากขึ้นท่านจะไม่ค่อยอยากอยู่นิ่งๆนะคะช่วงนี้ให้ท่านลองสังเกตตัวท่านเองดูก็ได้นะอยากไปนั่นอยากไปนี่อยากไปในที่นู้นที่นี้ไปแป๊บเอาเดี๋ยวอยากไปนั่นอ่ะเดี๋ยวอยากไปนี่ท่านจะเป็นแบบนี้จริงๆชีวิตของท่านจะยุ่งพอสมควรทั้งเรื่องของการงานและเรื่องส่วนตัวค่ะช่วงนี้นะคะด้านการงานขอให้ท่านนั้นเตรียมตัวรับมือกับงานให้ดีๆเพราะว่างานของท่านจะเพิ่มขึ้นคนเดียวทำงานหลายหน้ารับผิดชอบหลายอย่างในเวลาเดียวกันมีดวงได้ทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำบางท่านต้องทำงานล่วงเวลาเป็นช่วงที่ท่านจะแต่งกับงานค่ะคนรอบข้างจะมองว่าท่านนั้นบ้างานเลยทีเดียวในช่วงนี้ช่วงนี้ท่านมีดวงจะได้ช่วยเหลืองานของคนอื่นจะได้ทำงานที่ท่านไม่อยากทำแต่ไม่สามารถปฏิเสธได้จะโดนคนรอบข้างหรือว่าหัวหน้างานนึกถึงเรียกใช้งานบ่อยกว่าช่วงที่ผ่านมาให้ท่านลองนำไปสังเกตตัวท่านเองดูก็ได้นะคะช่วงนี้ท่านจะยุ่งมากๆมีเรื่องให้ต้องจัดการอยู่ตลอดเวลามีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่องงานตัวเองก็ต้องทำงานคนอื่นก็ต้องช่วยมีดวงได้รับผิดชอบงานของคนอื่นชั่วคราวช่วงนี้ท่านจะมีพลังมีแรงกระตุ้นไอเดียใหม่ๆจะเกิดขึ้นท่านจะมีโอกาสและจังหวะได้ลงมือทำอะไรใหม่ๆซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านนั้นยังไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนนะคะ ช่วงนี้ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้ไอเดียและความคิดวางแผนดีมากค่ะ ความคิดลื่นไหลคิดอะไรได้ไวขึ้น เป็นช่วงที่ท่านนั้น ปัญญาเปิดไอเดียดี แก้ไขกับปัญหาได้เก่งมาก และแก้ไขกับปัญหาได้ไวด้วย ช่วงนี้ท่านทำ ช่วงนี้การทำงานของท่านถือว่าราบรื่นขึ้น ไม่ค่อยจะติดติดขัดขัดเหมือนช่วงที่ผ่านมา รับมือกับปัญหาต่างๆได้ การงานก็สามารถคาดหวังได้ แต่คนจะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านค่อนข้างบ่อย ฉะนั้นอะไร ช่วยได้ก็ช่วย อะไรที่ไม่ไหวห้ามฝืนเด็ดขาด ประเภทตัวเองลำบากไม่เป็นไรต้องช่วยคนอื่นก่อน ห้ามทำเด็ดขาดนะคะในช่วงนี้ ให้ท่านช่วยในส่วนที่ท่านสามารถช่วยได้เท่านั้น ช่วงนี้หากมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้น ให้ท่านเร่งเร่งลงมือทำได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอจังหวะและเวลาค่ะ เพราะว่าพอพ้นช่วงนี้ไปเดี๋ยวท่านจะไม่ได้ลงมือทำ เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์นั้นโปรเจกต์นี้เข้ามาแทรก และช่วงนี้ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆ ในการทำงานหาเงินเพิ่ม จะมีคนที่ท่านรู้จักบางคนค่ะ เข้ามาชักชวนท่านไปทำอะไรร่วมกัน หากสิ่งสิ่งนั้นไม่ผิดกฎหมายบ้านเมือง ให้ท่านทำนะคะ ช่วงที่ดวงดีอย่าอยู่นิ่งๆ อย่าอยู่เฉยๆค่ะ เหนื่อยหน่อยขอให้ท่านอดทน เพราะว่าสิ่งที่ท่านได้เริ่มต้นทำในช่วงนี้สุดท้ายแล้วจะสำเร็จ และหากมีปัญหาที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมา ให้ท่านเร่งแก้ไขในช่วงนี้แล้วจะสำเร็จด้วยเช่นเดียวกัน คลิปนี้จะบอกเรื่องที่ดีและเรื่องที่ไม่ดีควบคู่กันไป เรื่องที่ท่านจะต้องระมัดระวังก็จะต้องเตือนด้วย เพื่อที่ว่าท่านฟังแล้วท่านจะได้ระมัดระวังมากขึ้นนั่นเองนะคะ ช่วงนี้พยายามอย่าคิดเยอะอย่าคิดมาก ให้ท่านรู้เท่าทันความคิดของตัวท่านเอง อะไรที่ปล่อยผ่านได้ให้ปล่อยผ่าน อย่าเก็บมาคิดทุกเรื่อง ให้คิดแต่มุมดีๆ คิดเรื่องที่จะเกิดประโยชน์จะดีกว่านะคะ ให้ท่านนั้นโฟกัสที่การทำงานหาเงินจะดีกว่าค่ะ อะไรที่เป็นด้านลบพลังงานลบๆ อย่ารับเข้ามา ให้สร้างพลังบวกให้กับตัวเอง เพราะว่าจุดเด่นของท่านคือไอเดียดี แก้ไขกับปัญหาเก่ง หาเงินก็เก่งด้วยนะคะ ในช่วงนี้ หากติดขัดมีปัญหาหรือว่าต้องการคำแนะนำ ท่านนึกถึงใครให้เข้าไปขอความช่วยเหลือนะคะ จะสำเร็จ ช่วงนี้คนที่เคยช่วยเหลือท่านมา เขายังพร้อมที่จะช่วยเหลือท่าน ขอย้ำว่าอยากจะทำอะไร ให้ท่านทำในช่วงนี้ เร่งลงมือทำในช่วงนี้ โดยเฉพาะเรื่องที่สำคัญมากๆ อยากจะไกล่เกลี่ยเคลียร์ใจ ปรับความเข้าใจก็ให้ท่านเร่งลงมือทำในช่วงนี้ได้เลยค่ะ อยากจะยื่นเรื่องดำเนินการด้านเอกสาร ก็ให้เร่งลงมือทำในช่วงนี้ด้วยเช่นเดียวกัน เหมาะแก่การเริ่มต้นใหม่ อยากได้งานให้ออกหางาน สมัครงานไว้หลายๆที่เลยนะคะ หากท่านไม่เลือกงานมากจนเกินไปในช่วงนี้ ท่านมีโอกาสได้งานทำค่ะ ช่วงนี้จะมีเรื่องราวน่าเหลือเชื่อเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนนะคะ ท่านจะได้ไปในที่ที่ท่านไม่ได้ไปมานาน จะได้รู้จักกับคนใหม่ๆเพิ่มขึ้น จะได้พบปะกับผู้คนมากหน้าหลายตา จะได้เจอกับใครบางคนที่ท่านไม่ได้เจอมานาน หรือไม่ก็จะได้ติดต่อพูดคุยกับคนที่ท่านนั้นไม่ได้ติดต่อพูดคุยด้วยมานาน มีเคล็ดลับดีๆมาบอกนะคะ ช่วงนี้ให้ท่านหาเวลาทำบุญบ่อยๆ สวดมนต์ก่อนนอนบ่อยๆ แล้วท่านจะได้สัมผัสกับเรื่องราวที่น่าเหลือเชื่อ เป็นช่วงที่ท่านลางสังหรณ์แม่น มองคนขาดนะคะ ใครเข้ามาหาท่านในรูปแบบใดท่านจะรู้ได้เลยค่ะ คนจะไม่สามารถโกหกท่านได้เลยในช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะ ดวงชะตาของท่านนั้น ค่อนข้างที่จะโดดเด่น ท่านอยากได้เงินจากตรงไหน ให้ท่านเร่งลงมือทำเร่งดำเนินการ เพราะโอกาสที่ท่านจะทำสำเร็จมีสูงมาก ช่วงดวงกำลังดี อย่าอยู่เฉยๆ อย่าอยู่นิ่งๆ เปลี่ยนแปลงแล้วจะดีขึ้น ปรับเปลี่ยนแล้วจะดีขึ้น เซนส์แรงสามารถเชื่อความรู้สึกของตัวท่านได้ ช่วงนี้ท่านจะมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าเปลี่ยนแปลงแน่นอน ไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่ง บางท่านจะได้เปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย หรือว่าย้ายที่ทำงาน ได้งานใหม่ที่ท่านถูกใจและอยากทำมานาน บางท่านก็จะได้สัมผัสกับสังคมใหม่ๆ ซึ่งท่านยังไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน ท่านจะอยากทำนั่นอยากทำนี่อยู่ตลอดเวลา ทุกสิ่งที่ท่านทำในช่วงนี้ หากท่านมุ่งมั่นตั้งใจทำมักจะสำเร็จทุกเรื่อง ช่วงนี้ฝันแม่นมาก อย่างที่ท่านเองนั้นงงไปเลยเหมือนกันว่า เอ๊ะ ทำไมฝันแม่นจังในช่วงนี้ ไม่ว่าท่านจะฝันเกี่ยวกับอะไรก็ตาม สิ่งสิ่งนั้นมักจะเกิดขึ้นจริง มีดวงได้สิ่งของที่มีคุณค่าทางจิตใจ ระมัดระวังโรคประจำตัวเก่าๆที่ท่านเป็นอยู่ จะกลับมากำเริบอีกครั้งหนึ่ง มีดวงได้ในสิ่งที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ดีนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ อย่าลืมที่เตือนนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ ให้ท่านระมัดระวังความคิด หากท่านคิดดี รับพลังบวกเข้ามา ท่านก็จะคิด ท่านก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา แต่หากท่านคิดในแง่ลบ บางท่านนี้ช่วงระยะเวลานี้นะคะ อารมณ์ค่อนข้างที่จะสวิง ขึ้นขึ้นลงลง ให้ท่านนั้นจับควบคุมอารมณ์ของท่านให้ได้นะคะ แล้วจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับดวงชะตาของท่านแน่นอน อยากได้เงินจะได้เงิน อยากได้งานท่านก็จะได้งาน แต่ว่าท่านจะเหนื่อยหน่อยต้องออกแรงเยอะหน่อย จึงจะสำเร็จ ขออวยพรให้ชาวราศีเมถุนทุกท่าน โชคดีมีความสุข กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ